สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวไอ้ปืนใหญ่ยิ้มออก Bukayo Saka แฟนบอลปืนใหญ่โล่งใจหลังผู้เชี่ยวชาญยืนยัน Bukayo Saka ปีกฟอร์มแรงอาร์เซนอลไม่ต้องผ่าตัดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ที่ได้รับจากการช่วยทีมชนะพาเลซเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอาร์เซนอลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข่าวดีหลังมีการเปิดเผยว่า Bukayo Saka ปีกคนสำคัญไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซาก้าได้รับบาดเจ็บดังกล่าวระหว่างเกมที่ช่วยทัพปืนใหญ่ได้ต้อนดิอีเกิลคริสตัลพาเลซ5-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้นักเตะต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ซึ่งส่งผลกระทบในการไล่ล่าแชมป์ของสโมสรในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญแล้วมีการยืนยันว่าปีกฟอร์มแรงทีมชาติอังกฤษไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บดังกล่าวซึ่งถือเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าทั้งนี้ซาก้าเป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนสำคัญของอาร์เซนอลในช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขามีส่วนร่วมในการยิงประตูไปกับทีมด้วย9ลูกและทำไป13แอสซิสต์จากการเล่นทุกรายการเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ